ถ้าจะเลือกซื้อลำโพงไร้สายแบบดีๆ สักตัวเนี่ยต้องรู้อะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้แบไต๋ไอทีมีคำตอบค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันด้วยการทำความรู้จักประเภทของลำโพงไร้สายกันดีกว่า ซึ่งหลักๆก็มีด้วยกัน 4 ประเภทนะคะ ประเภทแรกเลยก็คือลำโพงแบบพกพาค่ะลำโพงพกพาเนี่ยจะเน้นคุณภาพเสียงในขนาดเล็ก ซึ่งคุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยก็จะแปรผันกับขนาดและราคานะคะ ก็คือถ้าราคาสูงคุณภาพเสียงก็จะดีตามนะคะ แต่ถ้าราคาถูกลงมาคุณภาพเสียงก็จะลดหลั่นลงมาค่ะ ประเภทที่2นะคะนั่นคือลำโพงสายสปอร์ตค่ะ เน้นความทนทานกันน้ำกันฝุ่นได้ ใช้ริมทะเลได้สบายใจ แต่ว่าลำโพงประเภทนี้จะไม่เน้นรายละเอียดเสียงนะคะ และลำโพงประเภทที่ 3ลำโพงสนทนาค่ะ เน้นพกพาแล้วก็มีไมค์ในตัวเพื่อให้ใช้งานแบบ speakerphone ร่วมกับโทรศัพท์ได้ แต่ส่วนมากก็ตามชื่อเลยนะคะ ชื่อว่าลำโพงสนทนา เขาไม่เน้นฟังเพลงฟังดนตรีค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วลำโพงทั่วไปอาจจะมีคุณภาพเสียงที่ดีกว่านะคะ และสุดท้ายค่ะลำโพงบ้าน ซึ่งมีขนาดใหญ่หน่อยนะคะ มีน้ำหนักเยอะ ให้เสียงดีกว่าลำโพงพกพาตัวเล็กๆ โดยบางรุ่นเขาจะไม่มีแบตเตอรี่ในตัว ใช้การต่อไฟบ้านในการให้พลังงานทำให้พร้อมใช้งานตลอดโดยไม่ต้องเปิดสวิตช์เป็นครั้งๆนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ขนาดใหญ่ค่ะไม่เหมาะกับการพกพาติดตัวค่ะ ซึ่งวิธีการเลือกลำโพงก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเลยนะคะ ถ้าชอบทำกิจกรรม outdoor หรือว่าชอบฟังเพลงตอนอาบน้ำก็อาจจะเหมาะกับลำโพงประเภทสายสปอร์ตมากกว่า เพราะว่าโดนน้ำได้แบบไม่เสียหายนะคะ แต่ว่าถ้าต้องการเน้นเรื่องของคุณภาพเสียงฟังในบ้าน ขนาดใหญ่ได้ไม่เน้นพกพานะคะ ก็อาจจะดูเป็นลำโพงบ้านได้ค่ะ เพราะว่าอาจจะมีขนาดใหญ่ เรื่องต่อมานะคะนั่นคือเรื่องของการเชื่อมต่อ โดยลำโพงไร้สายสามารถเชื่อมต่อได้ 2 แบบค่ะ นั่นก็คือผ่านบลูทูธแล้วก็ผ่าน Wi-Fi ซึ่งการเชื่อมต่อ 2 แบบนี้ก็มีจุดเด่นแตกต่างกันค่ะ แบบแรกที่เราทุกคนคุ้นเคยกันดีค่ะ นั่นก็คือการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเหมาะสำหรับลำโพงพกพา เพราะว่าสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนกับลำโพงได้ทันที โดยไม่ต้องอาศัยเราเตอร์ Wi-Fi จุดเด่นคือให้เสียงค่อนข้างดีค่ะ แต่ระหว่างที่ฟังเพลงเนี่ยสมาร์ทโฟนจะต้องอยู่ใกล้ๆกับลำโพงตลอดเวลา ถ้าเราเดินออกไปห่างนะคะ เสียงสัญญาณก็อาจจะขาดหายได้นะคะ และการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเนี่ยอีกข้อสังเกตหนึ่งเลยก็คือ อาจจะมีเสียงแจ้งเตือนต่างๆจากสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยเข้าลำโพงได้นะคะ อาจจะทำให้สูญเสียอรรถรสการฟังเพลงค่ะ มากันที่การเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ค่ะ ส่วนมากจะเป็นลำโพงบ้านนะคะ ที่เราจะพบการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi จุดเด่นคือถ้าเราเปิดเพลงผ่าน Spotify Connect หรือว่า Chromecast เพลงจะเล่นต่อได้เรื่อยๆเลยค่ะ แม้สมาร์ทโฟนที่เปิดเพลงอยู่จะไม่อยู่ใกล้ๆกับลำโพงก็ตาม โดยลำโพงบ้านส่วนมากก็จะให้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดในบรรดาลำโพงแบบไร้สาย รวมถึงเสียงแจ้งเตือนจากสมาร์ทโฟนก็จะไม่เข้าลำโพงด้วยค่ะ ซึ่งลำโพงแบบ Wi-Fi ก็มักจะรองรับบลูทูธด้วยนะคะทำให้ราคาแพงกว่าลำโพงที่รองรับบลูทูธอย่างเดียวค่ะ และสุดท้ายคือเรื่องของคุณภาพเสียงค่ะ อันนี้เบนอาจจะแนะนำให้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ ก็คือลำโพงแต่ละชนิดเขาจะมีบุคลิกของเสียงแตกต่างกันไป ซึ่งถ้าใครชอบแบบไหนก็ต้องไปลองฟังกันเองนะคะ จะได้รู้ว่าแบบไหนเหมาะแล้วก็ตรงใจเรามากที่สุดค่ะ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ